สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันอีกมือหนึ่งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็ คือ โดนแอบอ้างเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ ครับ เมื่อวานนี้ก็แตกสามน้อยนะครับ วิ่งรูดให้วิ่งรูดหนึ่งกับหกครับ ให้เบิ้ลหกหก เจาะเข่าเจาะหนึ่งสองครับพิเศษ เข่าสองหนึ่งครับปกติเข่าหนึ่งสอง วี ไอ พี เข่า เบิ้ลหกหกครับมาถึงสามน้อยเลยครับตัวเจาะเมื่อวานนี้ มาตามต่อกันครับเมื่อนี้ เลขเด่นเลขวินเลขชุดครับ สองเจ็ดสามสี่แปดครับ สองเจ็ดสามสี่แปดครับไผถนัดจับวินก็จับครับ วิ่งรูดครับสองกับเจ็ดครับ แต่ตัวเดียวเป็นสองครับ เบิ้ลเป็นสองสองนี่แหละครับเป็นสองสองเจ็ดเจ็ดด้วยครับเบิ้ล แอดเน้นให้สองสองครับ แนวทางสองตัวเจาะครับ สองสามสองสี่สองเจ็ด สองแปด เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดแปดครับ แนวทางสามโตครับ สองเจ็ดสาม เจ็ดสามสี่ สามสี่แปดเจ็ดสามแปด เจ็ดสองแปดครับ ตัวกันหรือว่าตัวระวังครับ หาครับ หาหกหาแปดครับ ระวังหาครับเน้นไปที่หาหกหาแปดนะครับ ครับแนวทางกับมีเขามีหลุดครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมัก ในใจมาตรงกันกับของแอดก็จัดครับ ถ้าบ่ตรงกันหรือบ่ชอบก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆครับที่คอมเมนต์มาให้ กันครับ มื้อนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อครับเป็นกำลังใจให้กัน สุดท้ายก็มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆทุกๆท่านเด้อครับสวัสดีครับ